สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำสีผมนะคะ อย่างแรกเราเลือกกระดาษเลยนะกระดาษขนาดเท่านี้นะคะ จากนั้นนะคะไล่กดเพิ่ม layer นะ แล้วกดเลือกรูปภาพค่ะวันนี้นะคะ เราจะเอาเป็นรูปภาพของพี่แป้งเนาะ เราจะเอารูปนี้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นก็กดเพิ่ม layer เลย กดเพิ่ม layer นะคะ แล้วจากนั้นเราก็เลือกสีที่เราจะระบายผมนะ วันนี้นะคะเราจะเอาเป็นสีฟ้าเนาะ จากนั้นนะคะเอาสีเราได้มาเนี่ยระบายผมให้ทั่วเลยนะคะ ระบายผมของคนคนนั้นที่เราเลือกมาเลยนะคะ รูปใครก็ช่างนะคะ ที่เราเลือกมาระบายให้สุดเลย ระบายให้หมดเลยนะคะ ตามนี้นะคะ
ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ คนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้า แค่เบอร์ไรก็มันน่ามันโล แรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวา แก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาบอกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะอีเด้อ อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจ
What to do with that big fat butt? Wiggle, wiggle, wiggle.
ตอนนี้เราก็ระบายผมเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ กดตรงกล่องเพิ่ม layer เลยนะคะ กดตรงธรรมดาค่ะ แล้วก็ เลื่อนลงมานะคะ ให้มันมีคำว่า soft เอ้ย soft light นะคะ จากนั้นก็ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ